สวัสดีค่ะฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บพ่อแม่พันธุ์ด้วงกันนะคะ รอบนี้สิบสองกะละมังนะคะ ตอนนี้กำลังออกสวยๆเลยนะคะ เอ่อ รอบนี้สิบสองกะละมังนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ เนี่ยนะคะ รอบนี้สิบสองกะละมังนะคะ เรากำลังจะเก็บพ่อแม่พันธุ์ด้วงกันนะคะ เริ่มออกแล้วนะคะ เห็นไหม พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้นะคะ อ่า มีเจ้าของประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่าเขาจองกันไว้นะคะ อีกครึ่งหนึ่งใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลย อ่า ไอ ดี อยู่ใต้ YouTube นะคะ สำหรับ สำหรับด้วงพ่อแม่พันธุ์ชุดนี้นะคะ เห็นไหม ไอ ดี อยู่ใต้ YouTube นะคะ ใครสนใจทักมาได้เลย ด้วงออกใหม่ๆเลยค่ะ ด้วงออกใหม่ๆเลย เพิ่งเก็บกันเลยนะคะ เห็นไหม อ่า ส่วนเรื่องการเลี้ยงนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ โทรสอบถามได้ตลอดนะคะ หรือว่าติดขัดตรงไหนก็ถามได้นะคะ ตอนตอนเราทำไปนะคะ เวลาเรา ทำไปเสร็จแล้วเรา เอ่อสงสัยหรือว่ามันขึ้นราเป็นแบบนี้นะคะ แม่น้องนิวช่วยช่วยช่วยดูหน่อยนะคะ มันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยก็ถามได้นะคะ นี่นะคะ พ่อแม่พันธุ์ของเรานะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ สวยๆทุกตัวเลยนะคะ พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้จะหลังดำเยอะกว่าหลังเหลืองนะคะ สวยไหมคะ พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้สวยนะคะ เห็นไหม ตัวนี้กระมังที่สองนะคะ เห็นไหมคะ กระมังที่สองออกใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ กระมังที่สองนะคะ ออกใหม่ๆสวยๆเลย สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ เห็นไหม สวยมากชุดรุ่นนี้ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นพ่อแม่พันธุ์ใหม่นะคะ ไม่ใช่พ่อแม่พันธุ์เก่า แต่ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ ก็ทักมาได้เลย ใหม่ๆเลยนะคะ ปกติรุ่นนี้เราจะเอาหลังสีเหลืองออกเกือบหมดแล้วนะคะ จะไม่ไม่เยอะหรอก โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตขออนุญาตเก็บด้วงก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ